ชื่ออะไรว่าลายที่เท่าไหร่วะเนี่ย
ใบที่สามครับ
สามมันนางเนี่ย
คิวที่เท่าไหร่ที่สาม
สาม
คิวที่สามแล้วนี่มันอะไรมันเกี่ยวอะไรกัน
ปัญญาครับหลวงพ่อ หลวงพ่อเอา
นางเข้าไปเขียนนางปัญญานายปัญญา
ครับผม
อาว่ามาปัญหาชีวิต
ไอ การงานการเงินติดขัดครับ
การงานการเงินติดขัดท่านเทวดา แล้วอะไรสุขภาพเป็นยังไงบ้าง
ไม่ สุขภาพก็สามวันดีสี่วันร้ายอะครับก็พอจะได้
เช่นที่ไหนอะไรบ้าง
ทั้งตัวเลยครับทั้ง
ทั้งตัวเลยเจ็บปวดตั้งแต่ศีรษะถึงเท้า
ขา ครับ
ไม่หายเลยหาหมอแล้วไม่ดีขึ้น
ครับ ก็กินยาทุกอย่างก็เหมือนเดิมอะครับ
อ้าว เหมือนเดิม
ครับ
คิดว่าจะดีเดี๋ยวเป็นอีกแล้ว
ครับ
อ่าเป็นว่าออดออดแอดแอด
ก็หายหายแป๊บเดียว
ไปทำแท้งมากี่คน
ก็คนเดียวอะครับ
ทำแท้งมาหนึ่งคนสักยันต์ตรงหน้าอกราหูอมจันทร์สักยันต์แปดทิศสักยันต์หนุมาน อะไรวะเชิดธง สักยันต์ปู่ฤาษีนารอดสักยันต์เต็มตัว ท่านเทวดาเกี่ยวข้องบ้างไหมสักยันต์
ท่านเอ๋ยที่เห็นกันเลยหนอ สักยันต์ใช่ไหมกันเล่าครา
ใช่แล้ว
ให้รู้ว่าปวดเนื้อไปหมดแล อันที่เราเคยบอกกล่าวขานไว้ ให้ดูไซกันนั่นแหละท่านหนอ หากมีใครสักอะไรไว้ในตัวพอ นี่แหละหนอหากไม่มีศีลธรรม อันคุณธรรมธรรมะแหละท่านเอ๋ย จะประดับระงับไว้เลยนั่นแหละหนอ หากไม่มีศีลไม่ครบภาวนาไม่มีพอ ให้รู้หนอว่าลำบากกายใจแล
นี่สักใหญ่ทั้งนั้นเลยพระราหูอมจันทร์ ยันแปดทิศหนุมานเชิดธงปู่ฤาษีนารอดและยังมี เต็มตัวแสดงว่าทุกอย่างนี้ออกกำลังกันหมดเลยหรือ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ขอพูดให้จบเลยทีเดียวหนา ชายคนนี้ไปทางไหนไม่ได้ครับบวชเป็นพระฤาษีหนาแค่นั้นแหละท่านเอ๋ย
เตรียมตัวบวชอย่างเดียว พอไปเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าตัวแล้วจะไปใช้ชีวิตแบบชาวโลกไม่ได้แล้ว
เป็นพระแล้วก็ต้องภาวนา ใช่จะว่าเป็นแค่พระอยู่ในวัดละหนอ ต้องคุณธรรมต้องมีด้วยแหละพอ จิตใจหนอต้องร่มเย็นด้วยท่านนั่นเอ๋ย
ไม่ใช่ไปสักให้ชาวบ้านอีกได้เปล่า
ท่านเอ๋ยบาปกรรมชั่วอีกแล ไปส่งเสริมเขาแท้ทางผิดอีกนั่นหนา อันพุทธกาลเนิ่นนานมา พระพุทธเจ้าหนาไม่เคยสั่งบอกให้รู้แล
อ่าอย่าไปเที่ยวทำวิชานี้นะ เข้าใจเปล่า อ้าว ณเวลานี้ขอแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าก่อนเจ็บปวดออดออดแอดแอดเงินทองไม่มีจะแก้ไขด้วยวิธีไหนทำแท้งมาหนึ่งคน
มีเด็กใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ให้รู้กันออกผลแล้วสินะถ้ามีเด็กต้องแก้ภาวนารักษาศีลหนาส่งเด็กไปเกิดเอ่ย
ยินดีเปล่า
ครับยินดีครับ
ยินดีต้องใช้เวลากี่วัน
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ไม่ยากกันนั่นแหละนะสิบห้าวันได้ไหมกันราคา
ได้ไม่ได้พร้อมเมื่อไหร่
ได้ครับ วันนี้เลยครับ
พร้อมเลยท่านเทวดา
ชายและหญิงกันเล่าเอ่ย
จำได้ไหมลูกตัวเอง
ไม่ครับแค่สองเดือนนะครับ
สองเดือน
ครับหลวงตา
ลูกแท้เหรอ
ครับ
ชายแท้
ชายแท้ล้วนๆเลยดูหน้าออกไหมหลวงตา
เออ
พ่อสักราหูหนูสักจิ้งจก
อ๋อเหรอจริง
ก็รับกันไงราหูอมมาจิ้งจกก็
จริง
ทัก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 
ทัก ทักอย่างเดียว
ทักครับ
อ่าโอเคส่งผลทุกอย่าง
พ่อสักหนุมานใช่ไหมหลวงตาหนูก็สักหมาเหรอ เพราะอะไรรู้ไหมเห่าลุงแก่งนะลุงเหมือนหมาเหมือนหนูแล้ว
ไม่ใช่หนุมานเป็นหนุหมา
ฮ่าหนุฮะหนุหมาเหรอ
อ่าเขาของเขาถักหนุมานเธอหนุหมา
หนุมาหนูหนุหมา ได้ครับหลวงตาเห่าไงเห่าเก่งนะ ได้ไหมลุงราหูอมก็เห่าได้นะจิ้งจกท้ามาบาง
อ่านี่
หมาก็เห่าฮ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 ่า
นี่ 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 เฮ้ย พอก่อนไอ้แสบพอๆกันนะเปล่า ทำประมาณนี้
พูดออกมาดิพ่ออายทำไมอ่ะฟันก็ไม่เหลือแล้ว
ประมาณนี้ประมาณนี้
ครับ
อ่าลูกแท้แน่นอน
ครับ
ดูอย่างนี้ลูกแท้เลยใช่ไหมไม่ต้องสงสัยว่าลูกใครวะ
ให้กินเลือดดูไหมหลวงตาพ่อมาเลือด
เออต้อง ไม่ดูนิสัยก็รู้แล้วตามนี้
หนูมาไงดูนิ่งไม่ได้ค่ะ
มันเฮี้ยวเหมือนกันไง อ๋อถึงไปสักเยอะแยะ
ดื้อครับดื้อ ครับดื้อครับ
ใช่เปล่า
ดื้อมาก
คือถ้าคนแบบว่า
ดู
สุขุม
ดูคิ้วอะคิ้วอะคิ้ว
คิวพร้อมลบ
ครับ
อ่าอ่าอ่าแสบ
รับจะไม่ฟันไม่เหลือแล้วมันเหลือแล้ว
ตั้งใจให้ดีเขาจะมาบวชให้ไปเกิดแล้ว
จริงเหรอพ่อ
ครับผม
ทำได้หรือเปล่า
แน่นะ
ได้ครับ
เออ
ได้เด้
ที่นั่งเกานั่งแค่อยู่นะพ่อ
โอเค อ้าวชื่ออะไรบอกเขาไป
ชงก่อนครับ
ทรงกฎโอ้
อืมสุดยอดหลวงตา
ชื่อ
เตรียมมาอย่างดีแล้วหนูหามาร้อยชื่อหนูได้ชื่อนี้แหละ
ชื่อมัน โอ้ชื่อนี้แรงนี่ว่า
ใช่ ต้องสวมชาชีนะชาจิ้งจกไว้ที่อก
ทรงกฎทรงกฎ
ลงก่อน
คือแสบแน่นอน
ทีแรกก็จะเอาตุ๊กแกอืม
อ่า
มันตัวใหญ่ไปนะมันตัวจะจบเอาจิ้งจกนี่แหละนะพ่อนะ
อ่าเงี้ย
ครับ
กินหรือเปล่าทรงกฎ
ครับ
กินอะไรเปล่า
อ๋อกินข้าวหลวงตา
บอกมา
กินเบอร์เกอร์อ่ะไก่ทอดนะ เค เอฟ ซี พ่อรู้จักไหมอ่ะ
ไหวไม่ไหว
ไหวครับ
ไหวยินดี
หนูก็ไม่รู้จักแต่เห็นเขากินหนูก็อยากกิน
อ่า
น่าจะอร่อยนะ
อ่าเบอร์เกอร์ เค เอฟ ซี
เขากินยังไงก็ยังไม่รู้เลย
ใส่ปากเข้าไปก็ได้แล้วไม่ต้องไปคิดอะไรมาก
ใส่ปาก ใช่ครับใส่ปากครับ
ตามด้วยน้ำหนมเสื้อผ้า
หนุมานจะแผงที่เป็นเนี่ยมันสั่นสั่นหนุมานนะนะ
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมีระบบย่อยเอง
ครับ
ตามด้วยเสื้อผ้าอะไร
เสื้อผ้าเหรอหลวงตา
ใช่แล้ว
ชุดหนุมานดีไหมอ่ะ
อาเมียเอาไปหาซื้อหนุมานหนึ่งชุด นี่ใส่ไปไหนวะ
ฮะ
ใส่ไปไหน
ใส่โชว์ไงหลวงตา
อ๋อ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 หนุมานใส่โชว์ หนึ่งชุด
ไม่ใช่ผ้าขาวม้ามาม้วนนะนะหลวงตาชุดหนุมานอ่ะ
อ่าผ้าม่านอะไรก็ได้
มันต้องเหมือนลิงนะเกาหัวเกาคางเกาน่นนั่นนี่นะ
อ่าอ่าอ่ามันมีขายใช่ป่ะในไอ้ Shopee อ่ะ ชุดหนุมานเด็ก
ครับ
เออมีน่าจะมี เรียบร้อยปล่อยสัตว์
ไปครับ
ปล่อยอะไร
อืมถ้าจะปล่อยลิงก็คงลำบากนะหลวงตา
อย่าไปปล่อยลิงเลยเขาไม่ให้
ใจจังก็อยากปล่อยลิงนะลุง
อ่ะปล่อยกบแล้วกัน
ครับปล่อยกบก็ได้ครับกบทั้งสามตัวหลวงตา
กบสามตัว
ครับ
เรียบร้อยสังฆทาน
สังฆทานหนึ่งชุดครับ
ไหวไม่ไหว
ไหวครับ
ไหวว่ะ
ไหวไหวครับ
สู้สู้เหรอ
ใช่
อย่าอย่าเหนียมเหรอ
ครับ
ปกติเหนียมป่ะ
ว้า ตาอยู่ต่อหน้าหลวงตาเฉยๆหรอกกลัวใครจะที่ไหนอ่ะ
เออ
ถามเจ้าที่
เออ อยู่ต่อหน้าเหมือนพระภิกษุสงฆ์
ครับ
อยู่รับหลัง
โอ้โห
หนุมาน
หนักกว่าหนุมานที่กลัวใครจะที่ไหนนะ
อ๋อ เหรออ่าอ่าอ่าเอาเป็นว่าบัดนี้สำนึกแล้วกลัวแล้ว
ครับ
แล้วจะไม่ทำผิดแล้วต่อไปต้องบวชตลอดชีวิตอีก
ใช่หลวงตาไปไหนไม่รอดก็ตายอย่างเดียว พูดความจริงนะหลวงตานะ
เหรอเพราะว่าอะไรเพราะยุทธจักรนี้มันล่อแหลมเหรอ
ใช่ครับ
โอกาสตายเยอะเหรอ
ใช่ครับ
ห้าวเหรอ
มาข้าวด้วยแล้วก็พลังในร่างกายที่ไปทำไว้อะหลวงตา
เหรอ อยากจะปะทะเหรอ
ใช่มันจะมีพลังออกมาถือใครพูดผ่านหูหรือแม้แต่ใบไม้ร่วงอะหลวงตา
ไม่ถูกใจไม่ถูกเวลา
ใช่ นกบินไม่ถูกที่ถูกทางมันก็พร้อมปะทะได้เลยอ่ะ
พร้อมลุยเหรอ
ใช่ครับ
โอกาสตายก็เลยเยอะใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับ อยู่ๆก็อยากจะพาตัวเองตายมันร้อนมันรนไงหลวงตา
ไปปะทะฝ่าเท้าเหรอ
ใช่ครับ
อ่าใจร้อนนิดหน่อยใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยว
อ๋อ
พ่อ ตอนหน้าพระทำเป็นเงี้ยมเจียมดูมือดิดูมือดิไปลุยมาน่ะเห็นไหม
เหรอนะไป
หลักฐานมีเยอะแยะเลย
เดี๋ยวเขาไปทำนาเปล่า
ใช่เหรอหลวงตาถามดิไปทำอะไรมา
ไปลุยเหรอ
ก็มันลืมหมดแล้วครับไม่รู้ทำอะไรมั่ง
อื
ก็หลายอย่าง
ม
ไปมีเรื่อง
ครับก็
อ๋อนี่มันร้อนข้างในใช่ไหม
ใช่
เดินเดินแบบว่า
หลวงตาคิดดูดิเขามีหนุมานแล้วหนูมีหมาอยู่ในตัวเขาอีกใช่ไหม
เออ
เขามีราหูอมหนูมีจิ้งจก สักเข้าไปใหญ่
อ๋อมันรวมกันใช่ไหมอ่า
ใช่เขามีฤาษี หนูมีเรื่องอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันปั่นป่วนไปหมดนะหลวงตา
มันเลยปั่นป่วน อ่าอ่าอ่าตอนนี้เขาสำนึกผิดแล้วเขาจะอยู่กับธรรมะแล้ว ส่งเสริมกันเข้าใจเปล่า
หลวงตาถามได้เหรอว่าเขาจะอยู่กับธรรมะน่ะ
เขานั่งสมาธิได้แล้วได้ยัง
ก็ ก็พอได้อะครับ
พอได้เดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง คืออย่าไปรบกวนอย่าไปเติมไฟ
ตาเชื่อคนง่ายจังเลย
อ่าก็ต้องให้โอกาสก่อนเด้
เข้าทางมันเลยอ่ะหลวงตา
เข้าฉากเหรอ
เข้าทางเลยอ่ะหลวงตาเชื่อง่ายเกินอ่ะ
เข้าทางเหรอ อ่าเราต้องให้เราต้องให้อะไรให้โอกาสคนก่อนอย่าเพิ่งไปปฏิเสธเขา
ให้โอกาสก็ให้เวลาเหรอ
ใช่เราต้องดูบางคนอาจจะแบบเฮ้ยไม่เอาแล้วยุทธจักรนี้ไม่ ไม่อะไรไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นละพอดีกว่าเข้าวัดดีกว่าเป็น
ผม
เจ้าวาดดีกว่า
เนี่ย
เป็นเจ้าอาวาสเลยเหรอ
เจ้าวาดเลยเนี่ย เขา
ไหวเหรอหลวงตา
ต้องบอกหลวงพ่อ
ไม่แน่นะจิตใจพวกนี้อาจจะแบบว่าเด็ดเดี่ยว
อ๋อไหนเดียว
แมวก็คือไม่เอา
อ่ะไม่เอาคือไม่เอา
ลุยก็คือลุย
ลุยก็คือลุยถ้าทิ้งลุยแล้วก็คือมาเอา
เข้าใจป่ะ มาตอนนี้มาเอาธรรมะดีกว่าสู้กิเลสภายในไม่ต้องไปสู้กับคนอื่น
ครับ
ไปได้บ๊ายบาย
ใช่หลวงตายังเป็นหลวงตา
บอก
หลวงหลวงพ่อครับ
ยังให้โอกาสเลยนะ
ชุดหนุมาน
หนูเป็นลูกอ่ะ
มันแรงแรงจัดครับ สุด
อะไรนะ
อ๋อพ่อก็บอกว่าชุดหนุมานมันแพงเกิน
แพงครับเกือบหมื่นครับ
กี่พัน
เป็นหลักหมื่นนะหลวงพ่อ
เอ้ยไม่เอาธรรมดานั่นแหละ
มัน
แต่ถ้าเป็นเสื้อคอกลมแล้วเป็นลายหนุมานอะได้
เออนั่นแหละเสื้อธรรมดา
อ๋อ
เสื้อคอกลมลายหนุมานเหรอ
ได้เหมือนกันเขาปั๊มหนุมานเข้ามาก็แปลหนุมาน
ได้เปล่าครับ
อ๋อปั๊มหนุมาน
แล้ว ใช่ขอมีสัญลักษณ์ก็พอเข้าใจเปล่า
อืมมีหน้ามีหลังด้วยนะ
ใช่มีหน้ามีหลัง
เออนั่นแหละไม่ต้อง
แล้วกางเกงอ่ะลุง
กางเกงก็ผ้าขม้า
เราเกงอะไรเกงลาย
กางเกงมีหนุมานไม่เอาผ้าขาวม้าหนูบอกแล้วหนูไม่เอาผ้าขาวม้าหลวงตาเอา
เอาเกงขาสั้นกางเกงยาว
เอาเอาเอาผ้านุ่งลายอะไรก็ได้นิดหน่อย
ผ้าขาวม้า ไม่เอาอ่ะ
โจงเหรอ
ผ้าจุงกระเบนน่ะจุงกระเบนเด็กอ่ะ
โจงโจงแดงอะครับ
เออเนี่ยจุงกระเบนเด็กแล้วก็เสื้อหนุมาน เสื้อยืดขาว สกรีนหนุมานเออนั่นแหละตามนี้ อย่าไปสงสัย
กำลังคิดตามอยู่มันจะออกมาเป็นชุดหรือเปล่า
รับรองได้ใครเห็นต้องเป็นหนุมานเพราะว่าเขาเรียกว่าอาการของเรามันออกมันตรงเข้าใจเปล่าหนุมาน
อ๋อ เราต้องแสดงอาการออก
เอาอาการดิเราจะไปเอาเสื้อผ้า
อืม
ไปก็ไปเกา ตามนี้
ครับ
บายบายไปได้
อ้าวแล้วสังฆทานหนูได้แล้วเหรอ
สังฆทานหนึ่งชุดไง
ครับ
ก็มีหนึ่งคนก็หนึ่งชุดไงตามนี้ให้ครบชุดเรียบร้อย
ครับ ครับ
แยกย้ายไปได้
ครับหลวงตา
บายบาย
เนี่ยตรงนี้ใช่ไหม เสื้อหนุมาน
เนี่ยโอ้โหโคตรเท่เลย
เหรอ
เออลายหนุมาน
แต่ในความฝันหนูมันไม่ใช่แบบนี้
เอ้ยมันต้องรุ่นใหม่แล้วเวอร์ชั่นใหม่แล้วหนุมานไอ้นั่นโบราณ
อ๋อ
หลายพันปีไม่เอานี่แบบว่าหนุมานแบบรุ่นฮิปฮอปอะไรวะเลย
เป็นอย่างนี้
อ้าว
นั่นแหละ
แล้วมันมีแต่เสื้อแบบนี้
ไม่คิดอะไรมากตามนี้บ๊ายบายไปได้
แล้วมันจะเป็นยังไงอะหลวงตา
อาการของเราไงเราไปเกาเกางี้ก็แปลว่าหนุมานแล้วไง
ต้องเกาเกาเหรอ
หนุมานก็ต้องเกาไง พวก
อืมแล้ว
ตระกูลวานอน
มันไม่เมื่อยเหรอหลวงตาเกาเกา
ไม่เมื่อยหรอก เดี๋ยวไปเกิดแล้วสิบห้าวันเอง
ครับ
ยากเย็นอะไรนักหนา
ครับ
ใช่ไหมสิบห้าวัน
มัน สิ่งที่หนูคิดกับสิ่งที่หนูเห็นอะมันคนละเรื่องอะหลวงตา
ถ้าชุดแบบนั้นสักดินแพง
มันไม่มีปัญหา มันอยู่ที่ว่าเราเนี่ย ในเขาเรียกว่าองค์ในเป็นหนุมาน
อ๋อหนูเข้าใจแล้วคือใจเราเป็นหนุมาน
มันก็เป็นหนุมาน
ชุดก็ช่างมัน
ใช่
แต่ก็ทำใจยากนะเพราะเคยเห็นไม่ใช่แบบนี้อะหลวงตา
อย่าไปเอาเครื่องแบบภายนอกต้องเอาพฤติกรรมแท้จริงเข้าใจเปล่า
ครับ
จิตใจหนุมานเขายิ่งใหญ่เขามีเรื่องมากบางทีเขาไม่ใส่เสื้อด้วย
ไม่ใส่เสื้อเหรอ
หนุมานเขาไม่ใส่เสื้อหรอก
แต่ถ้าโดนล้อนะหลวงตา
หลบเข้าไปใต้ต้นไม้เนี่ยหนุมานเขามีวิธีการเขาไม่โง่ไปตากแดดหรอก
เหรอ โดนล้อ
หนุมานเขามีสมองนะ เขาไปช่วยพระรามได้
เหรอ
ใช่เขาโอ้โหกำลังมหาศาล
เหรอ
เขาเขาเรียกว่าเขาดัดแปลงได้ทุกสถานการณ์ เข้าใจยัง
ครับ
ไม่อาศัยข้าวของหรอกอาศัยสติปัญญากำลังวังชา
ครับ
ตามนี้ อย่าสงสัย
ให้หนูไปทำใจก่อนนะหลวงตา
อย่าสงสัยมากเดี๋ยวงงเกินไป
ครับ จะศึกษามาหลายสิบปีมาเปลี่ยนแปลงเอาแป๊บเดียวอ่ะหลวงตา
เราต้องทันกับปัจจุบัน
อ๋ออยู่กับปัจจุ
ไอ้นั่นโบราณเข้าใจเปล่าโลกมัน
โบราณไม่เอา
ไม่เอามันไม่ทันโลก
ไม่ทันโลก
ตามนี้
ครับ
บ๊ายบายไปได้
ครับหลวงตาลาหลวงตาก่อนนะครับหลวงตา
โชคดีอ่า เอารายต่อไป ชื่ออะไรดังๆ
แสงตะวัน ชามพรหม